ปากจัด และชอบเล่นเกมอย่างบ้าคลั่งก็จะทำให้จิตใจตกต่ำ และเสียเวลาที่จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เช่นเสียเวลาเรียนแทนที่ลูกจะเรียนได้ดีกว่านี้ กับเสียเวลาที่ไม่ได้นึกถึงบุญ เพราะมัวแต่ไปนึกถึงเกมและเสียเวลานั่งสมาธินะ อีกทั้งปากจัดก็จะเป็นวจีกรรม ที่จะทำให้จิตใจฟุ้งซ่านสับสน ไม่เป็นสมาธิ <laughs> อาจถูกอัด ถูกด่ากลับ ถูกทำร้ายร่างกาย แล้วชื่อเสียงก็ไม่ดีเนี่ย จะฟุ้งกระจาย และจะหลงตายด้วย คือตั้งใจจะไปดุสิตบุรีแต่ว่าอาจจะไปอยู่แถวภูมิเนี่ย ฟันก็จะไม่สวย ผิวก็จะไม่งามเป็นต้นจ้ะ จะแก้ไขอยู่ที่ตัวลูกก็ต้องหักดิบจากสิ่งเหล่านั้นอย่างเดียวจ้ะ เพราะรู้อยู่แล้ว ไม่รู้คืนนี้ก็รู้แล้ว เพราะนั้นพรุ่งนี้เลิกได้แล้ว